มัวแต่ติดพรรคพวกติดบุญหมุนกันอยู่นั้นก็เลยกลายเป็น พระปัจเจกเป็นพุทธภูมิไปนู่น มาไปอีกทางนู่นแต่ไม่ใช่ไม่ดีดีแต่นาน แต่ถ้ามาหาพระพุทธเจ้าแค่ชาติเดียว เข้าใจนะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราก็อ๋อเราเข้าใจเขาแล้วแต่เขาถ้าหากว่าเขายัง ไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธองค์เขาก็ยังไม่ขึ้นมาเราก็แค่ส่งใจช่วย เท่านั้นแหละใจเราก็ไม่ลงไป สร้างถักทอเป็นม่านบังตา ของเราเอง ตรงนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าสมุจเฉทประหาร คือใจไม่ลงไปแล้วเพราะศรัทธาต่อท่าน แล้วก็ลงม่านนี้ก็บังที่บังนี้ก็หายไปอัน แล้วต่อไปเมื่อยังมีม่านอีกชุดหนึ่ง คนใกล้ตัวนี่แหละเป็นม่านอะไรกัน ไอ้คนนู้นทำไม เราดูคนนู้น ไอ้ ลูกมั่งวันนี้ทำไมมันทำหน้า ไม่อารมณ์บ่จอยนะไอ้คนนี้ วันนี้ทำไม ขี้งอนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะเราก็เกิด ไม่พอใจน้อยๆเขาเรียกว่าปฏิ สังขารละเอียด เมื่อเราเกิดอย่างนี้ขึ้น ม่านตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้น นี้พระพุทธองค์ก็ให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในความกดดันอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือเขากำลัง รับกรรม นี่เขาก่อกรรมแล้วรับกรรม อันที่สอง เขาเหล่านั้นถูกบีบคั้น จากธาตุสี่ในกายเขาที่เปลี่ยนแปลง เราพอเราฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแบบนี้ ที่เราก็เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมเราก็จะเข้าใจเขา เพราะอย่างนั้นปั๊บเราเกิดเห็นอกเห็นใจความขุ่นมัวนี้มันก็จะหาย แต่หายของในกอหายไป ในขอโผล่มามั่งก็มีอีกก็ขุ่นมัวอีก เราก็ มันต้องไล่ไป แต่ละคนที่ขุ่นมัวจนรอบไปหมด ตรงนี้เขาเรียกว่าเมตตาอัปปมาณยา เมื่อเมตตาอัปปมาณยารอบไปหมดอริยมรรคเลยเกิด อันนี้เราก็จะว่างไปหมดแต่มันยังสว่าง พอหมดแล้วแต่เหมือนกับ เรามีรถแรงดีอะ คือตอนนี้อยู่เกียร์ว่างแล้วเข้าใจหมดแล้วแต่มันยังเครื่องยังติดพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้า พระพุทธเจ้าก็บอกอ้าวข้างนอกว่างหมดแล้ว ข้างนอกว่างหมดแล้ว ข้างในก็ว่างหมดแล้ว ตอนนี้ข้างในอ่ะยังติดเครื่องรออยู่ จะรออะไรอยู่อีก ต้องมันว่างหมดแล้วสว่างหมด แต่ไอ้ตรงสว่างนี้ถ้าเดินจิตจริงมันไม่นอนเลยเป็นคืนเลย มันจดจ้องอยู่ มันเหมือนกับมองหาศัตรูอะไรจะโผล่มาอยู่ อันนี้พระพุทธเจ้าก็บอก ก็เหมือนรถอยู่เกียร์ว่าง ดับกุญแจซะสิ พอเราเข้าใจไปดับที่ใจมันก็ดับหมด เข้าใจไหม ก็คือจิตมันจะเข้าใจมันก็จะไม่ต้องไปจ้องอะไรแล้วมันก็กลับมาดับที่ใจ พอดับที่ใจมันก็คืออะไรหัวใจเต้นก็คือ เข้ามาสู่สัมมาสติ แต่มรรคมันก็จะอยู่ที่ใจ พอมรรคมาอยู่ที่ใจปิติหัวใจเต้นลมออกปิติตัวนี้คือ อริยมรรค เห็นไหมปิติตัวนี้ก็คือเมตตาอัปปมัญญา ปิติหัวใจเต้นลมเห็นอกเห็นใจเขาทั้งหมด นั้นจะมีอะไรปรุงอีก คืนนี้เดินจงกรมแล้วก็ลองทำ แล้วพรุ่งนี้จะคุยกันว่ามีอะไรติดอีก เคสที่ออกมาก็จะเป็น บทเรียนชี้ให้เห็น แล้วมันก็จะไม่มีอะไรปรุง เข้าไปปุ๊บพอเป็นอริยเป็นเข้ามาสู่อริยมรรคข้างในปัง มันดับหมดเลย ดับหมดเลยอดีตอนาคตปัจจุบันมันเป็นอันเดียวกันไปหมด แล้วตอนที่มันสว่างเนี่ยคือสังขารพร้อมจะทำงาน มันก็จะเป็นอนาคต โดยเอาฐาน จากอดีตที่พร้อมปรุง ความเป็นจุกปัจจุบันเลยสว่าง แต่ดับหมดมันปึ๊บลงไปเลย เราเข้าใจนะอ่ะลองทำดู
ขออนุญาตถามได้ไหมคะ
ได้ทำได้
อยากให้หลวงพ่อช่วยขยายความหมายยกตัวอย่างของคำว่าบ้าบุญให้
นะ
ฟังหน่อยคำว่าบ้าบุญนะ
บ้าบุญก็ยัง เคยทำโรงทานไหม เคยไปทำโรงทานไหม
ก็เคยเห็นคนอื่นทำ
เอาก็ลองมีกิจกรรมทำเดี๋ยวคนก็ฝากด้วยฉันก็ร่วมด้วยนะร่วมด้วย แล้วคนทำก็ยิ่งทำยิ่งสนุกก็มีแต่ คนมาเชิดชูเอาขอร่วมด้วยวงไม่ยิ่งใหญ่ เข้าใจไหม ระหว่างที่ตอนที่ทำตรงนั้นเราจะมีความสุขอิ่มเอิบเลย เพราะมันได้ สรรเสริญ
ถ้าเราไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ยึดติดตรงคำว่าสรรเสริญล่ะคะ
มันไม่ยึดติดมันก็ได้รับอยู่ เราเข้าใจไหมเนี่ย
ดีจังเลยอนุโมทนาบุญด้วยเลยอันนี้แหละสรรเสริญ
ขอร่วมด้วยไอ้วงก็ยิ่งใหญ่ขึ้น จะถูก
เราไม่ตัวอย่างที่พี่ประจักษ์พูดว่าอนุโมทนาบุญกับเราด้วย ถ้าเราไม่ได้ยึดติดตรงนั้นนะคะ
ก็เราไม่รู้สึกตรงนั้นแต่เราก็ยัง อยู่ในกิจกรรมตรงนี้แทนที่เราจะมาเดินปัญญา
ฟังแล้วรู้สึกยังไงดีไหม
เข้าใจหลวงพ่อนะคะว่า ให้เอา การมาเดินปัญญาเรา พอมันขึ้นจะดี ที่ตัวเองมุ่งอนุโมทนาบุญอย่างเดียวอย่างนั้น
ได้ แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ผิด แต่มันไม่ใช่ทางที่เราจะไป
เข้าใจ
เพราะตรงนั้นทางที่จะไปคือพระปัจเจก ทางที่ไปตรงนั้นคือพุทธภูมิ
แต่เวลาอย่าง พุทธคุณแปลว่าอะไรเจ้าคะ
ฮะไปเป็นพระพุทธเจ้า สร้างบารมีไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อไปเป็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราเลี้ยวมาเดี๋ยวเพื่อไปฟังพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจะมีสองเว ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทำมา หรือปฏิบัติตามคำสอน เอาตรงไหน พวกเราจะติดใจตามที่พระพุทธเจ้าทำมา จริงไหม ก็ต้องทำตามท่านน่ะ ก็ไม่ได้ผิดไงตามทำท่านก็เพื่อเป็นพระพุทธเจ้า
ยกตัวอย่างเช่น ท่านอย่างหล่อพระก็ถือว่าเป็นการคล้ายๆลองเจอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าไม่ต้องไปลงรายละเอียดขนาดนั้นก็ทำตามที่ท่านทำ ก็ไปทำเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าทำตามที่ท่านสอนก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
ซึ่งจะทางลัดทางตรงประเด็นกว่า
อ้าวก็ใช่ไหมล่ะ
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อย่างนี้แหละ เราก็จะจับไอ้ตรงประเด็น
เข้าใจนะตอนแรกหนูก็เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ
ก็ใช่
พอเห็นคนอื่นเขาทำมาอย่างนั้นก็เลยไม่เข้าใจก็เข้าใจว่าต้องมาอย่างปฏิบัติ
ก็ ตรงนี้มันก็จะต้องให้คนมีปัญญาถึงจะกระเถิบขึ้น ถ้ายังไม่มีปัญญาก็
ก็วน
ท่านแค่วนอยู่อย่างนั้นก่อน แต่อย่างนั้นมันก็ดีอย่าง กิเลสตัณหามันก็จะเบาบาง แต่มันจะไปติดโลกธรรม ติดแบบ ทางบวกอะ กิเลสบนแต่บนทางบวกมันมีลบซ่อนอยู่แล้วไม่รู้ตัว เห็นไหมมันลึกอะ แต่ตอนนี้ตอนสำหรับคนที่เข้าใหม่เราก็สอนอย่างนี้ไม่ได้ มันตีเราเลย
เข้าใจค่ะเข้าใจ
บ้าบุญ
เข้าใจนะไม่ได้ต้องการความสำเร็จจากใครเลย
ไม่ใช่ก็คือเข้าใจแล้วเสร็จแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนพระพุทธเจ้าให้เราไปอยู่กับทาน ทำให้เขาพ้นภัยแล้วเรามีความสุข แล้วตอนหลังๆเราแค่เอาใจช่วยอันไหนพอช่วยได้ แบบ เราไม่เดือดร้อนเราก็ช่วยแต่ถ้าบ้าบุญเนี่ยมันช่วย จะตัวจะตายก็ยอม มันจะคนละเรื่องกัน
เขาเรียกว่า ติดกิเลสมันไม่เชิง
มันไม่ได้เป็นกิเลส
เขาเข้าใจ
แต่มันเป็นโลกธรรม
ใช่ใช่ค่ะออกมาทางโลกมากกว่าเข้าใจ
แบบเข้าใจนะปัญญาอยู่ตรงนี้เลี้ยวออก แล้วไอ้ตอนที่เราทำผ่านมาเนี่ยถ้าปัญญาเราไม่ผ่านตรงนี้ เราจะหนีโลกธรรมไม่ได้ พอหนีโลกธรรมไม่ได้เราก็วนอยู่อย่างนี้ เราไม่ก้าวขึ้นมาเพื่อ มาวางสายใย กับมาวางปฏิฆะละเอียด เห็นไหมเราจะไม่ขึ้นมาตรงนี้สองอันนี้คือเดินปัญญาเข้าสู่โลกุตระ แต่ถ้าเราหมุนอยู่อย่างนี้มันยังอยู่อย่างนี้ ปัญญาต้องเฉียบตรงนี้เพื่อจะขึ้นมา นั้นต้องรู้ว่าที่ทำไม่ทำเพื่ออะไรสงบระงับดับกิเลสแต่ไม่ขาด พอสงบระงับดับกิเลสแล้วเห็นเลยโลกธรรมเป็นภัย พอเห็นโลกธรรมเป็นภัยก็เข้าใจแล้วเบื่อหน่ายตรงนี้แต่ยังไปไม่ได้ก็มาดูที่อะไร ตรงนี้เดินจงกรมมากๆเราจะเห็น จิตกับกายแยกกัน พอจิตกับกายแยกกัน เราเห็นแล้วอ๋อกายนี่แหละที่ติดโลกธรรม เอาจิตติดอะไรม่านบังตาของจิตกับกายสายใหญ่ กับปฏิฆะแล้วก็มาวาง นี่คือภาพทั้งหมดที่จะเห็น เข้าใจนะ หลวงพ่อสรุปให้เป็นอย่างนี้ รายละเอียดจะต้องทำเอง เพราะเนี่ยทำทั้งหมดในขององค์ศาสดาแต่หลวงพ่อเอารายละเอียดมาได้ไม่ได้มากกว่านี้ เพราะถ้าได้มากกว่านี้หลวงพ่อก็ต้องเป็นศาสดา <laughs> เอาแค่ใจนัยยะใจความขึ้นมาเท่านั้น เข้าใจนะแค่นี้ก็จะออกมาได้ ตามชั้นของมัน เข้าใจนะเดี๋ยวลองทำดูแล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
กลับเลยครับ
เอากลับวันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ นึกว่าจะอยู่ต่อ
คือลองเดินจงกรมถี่ๆนานๆเนี่ย ก็จะแยกเห็น
พอไปแยกแล้วก็ถึงจะเห็นสายใหญ่ ถึงจะวางสายใหญ่ได้แต่ถ้ามันไม่แยกนะจะใจกับกายยังเกาะกันอยู่ ไม่เห็นสายใหญ่ไม่ชัดมันจะไม่เห็นคุณค่าของการวาง สายใหญ่ มันจะไม่เห็นคุณค่า
อันนี้ก็เห็นนะแต่ว่า
ก็แต่เห็นไงก็ไม่ได้ให้ไม่ให้ว่า ทอดทุระไปเลยก็มีอะไรก็ควรทำก็ทำเพราะมากกว่าที่ควรทำ ไม่เกิดประโยชน์มันจะเห็นตรงนี้ มีอะไรควรช่วยช่วยมีอะไรควรทำทำ แต่มากกว่าที่ควรทำไม่เกิดประโยชน์ เมื่อไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องวางเฉยแค่นั้นเอง
บางครั้งบางคนข้างนอกอาจจะดู
นี่ไงก็เราไม่ที่เราไประแวงตรงนี้เพราะโลกธรรมข้างล่างเราไม่เข้าใจ
จริงๆผมไม่แคร์นะแต่คนอื่นเขาชอบบอก
ก็เรื่องของเขาไง ก็เราเข้าใจเราก็ยิ้มยิ้มอย่างเดียว
นี่ตอนนี้ยิ้มอย่างเดียว
ก็แค่นั้นเอง
หนูว่าบางคนไม่เข้าใจจริงๆแล้วค่ะ
ฮะ
บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ
ก็เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา
ความหมาย
เรื่อง
คือหน้าที่คือต้องเป็นหน้าที่
ก็หน้าที่ก็คือหน้าที่แต่หน้าที่เราทำเต็มสมบูรณ์แล้วมากกว่านั้นเราทำไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อย
ถ้าสมบูรณ์แล้ว
แค่นั้นเอง
ถ้ายังไม่สมบูรณ์ถือว่า
คำว่าสมบูรณ์นี่ไม่ใช่เรา เราทำให้เต็มที่ที่เราทำได้สมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้มันเป็นไปตามกรรม
แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เราทำเต็มที่ของเราแล้วมากกว่านี้เราทำไม่ได้จบอยู่แค่นั้น แค่นั้นเอง
คือคนจะสับสนระหว่ คำว่าปล่อยวาง คำว่าปล่อยวาง
คือถ้าไม่ปล่อยวางนั่นคือถ้าในภาษาของปัจจุบันปล่อยวางคือละไม่เอาอะไรเลย เขาเรียกว่า ทอดทุระไปเลยนี่ไม่ใช่
หนูทราบว่าไม่ใช่
อันนี้ปล่อยวางเนี่ยทำเต็มที่เท่าที่ทำได้แล้วเป็นประโยชน์แก่เขา
รู้เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
เป็นประโยชน์แก่เขาด้วยไม่ใช่ทำเต็มที่แล้วไม่เป็นประโยชน์และยังอยากจะทำอันนี้ก็ไม่ใช่
เป็นประโยชน์แต่เบียดเบียนตัวเองก็ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อีก
เบียดเบียนตัวเองมากไปก็ไม่ใช่
เห็นว่าเป็นประโยชน์แต่เขาบอกไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องปล่อย ไม่ใช่ไปยัดเยียดก็ไม่ใช่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกแล้ว ถ้าเราจะทำอะไรให้เขาเขาต้องขึ้นมารับ ไม่ใช่ลงไปให้ พระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้ ลงไปให้ เห็นไหม ไอ้ตัวคำสอนพระพุทธองค์จะเป็นเครื่องยัน ถ้าไม่ขึ้นมารับ ให้ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์เพราะเขาโยนทิ้ง อย่าง นะสามข้อทำไม่ได้หนึ่ง ไปรับกรรมแทนใครไม่ได้แล้วเขามีกรรมก็ต้องรับกรรมไปเพราะดวงจิตมาจากไหนไม่รู้ เพราะฉะนั้นเกิดมาเขาต้องมีกรรมติดตัวมาทุกคน เมื่อเกิดก็มีกรรมก็ต้องรับกรรม ข้อที่สอง ถ้าจะสอนเขาต้องขึ้นมารับ ไม่ใช่ลงไปให้ ข้อที่สาม สอนคนทั้งหมดให้พ้นภัยเป็นไปไม่ได้ เป็นได้แค่บางส่วนที่เขาขึ้นมารับ นี่สามข้อที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่ออะไรเข้าเคสสามข้อนี้เราจะไม่วิเคราะห์เลย ปัดทิ้งไปเลย พระพุทธเจ้าทำไม่ได้เราจะไปเก่งแค่ไหนใช่ไหมตรงเนี้ยแต่ตรงนี้จะใช้ได้หลังจากที่ เราต้องผ่านวางโลกธรรมเบาบางแล้วกิเลสตัณหาเบาบางแล้วถึงจะมาเข้าใจตรงนี้ได้ ไม่งั้นมันจะขัดแย้งกันตลอด เพราะใจมันไม่ยอมรับเนื่องจากมันมองว่าตรงนี้เป็นภาระต้องรับผิดชอบ
การขจัดกิเลสให้เบาบางเนี่ยก็เป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ นี้เบาบางขั้นต้นเนี่ยก็คือให้ จิตกับกายมันแยกกันให้ได้ก็คือเดินให้มาก จะทำ ทานคือ เดินมรรคมีองค์แปดแบบปิติว่าจะเต้นลมออกขั้นพื้นฐาน แค่ระดับหนึ่งให้มันเบาบางก่อน เบาบางถึงจะ มาเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ตรงนี้ได้ ถ้าตรงนู้นไม่เบาบางศรัทธาต่อพระพุทธองค์ก็ไม่เกิด เนี่ยมันย้อนแย้งกันตลอด เข้าใจไหม จะกลับซะแล้วไม่ได้ทิ้งเวลาให้เราสักวัน
ยังก็ยัง
เดือนหน้าครับเดือนหน้า
เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะตรงเนี้ยท่านเรียกว่าวาสนา
บอก เดือนหน้าหนูสอนหนังสือทั้งเดือนเลยเจ้าค่ะ
ไม่เรียกละวาสนา ไม่เป็นไรแล้วก็ว่ากัน
มันไม่ใช่มา แล้วจะได้มันต้องอยู่ที่บ้านทำการบ้านต้องทำที่บ้านมานี่ส่งการบ้านแล้วมา
ใช่มันต้องทำมาก่อน
ศึกษาเรื่อง ติดขัด
ศึกษาที่ติดขัดแต่ไม่ใช่มาถึงมาเอาไม่ได้
ไม่มีทางมาฟังอย่างเดียวแล้วจะมาถามมันจะได้ได้ไงต้องทำ
มันต้องเตรียมมาก่อน